สวัสดีค่ะ TATONG TAROT นะคะ มาแล้วนะคะ วันนี้นะคะนดก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูดวงของราศีมังกรค่ะ แต่รอบนี้เนี่ยจะขอดูเป็นระยะเวลา สาม เดือนนะคะ ก็คือดูจนถึงเมษายนนะคะ ช่วงนี้นะคะของเจ้าชะตาเนี่ยกำลังมี passion มาก อยากทำอะไรเยอะแยะมากมาย อยากจะสร้างเนื้อสร้างตัว อยากจะริเริ่มทำอะไรใหม่ๆของตัวเองนะคะ ว่าคุณเจอ passion ของคุณ สิ่งที่คุณรักที่จะทำ แล้วคุณก็ลุยเลยนะคะ คุณพยายามทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างอยู่นะคะ ด้วยตัวของคุณเอง แต่ก็มีความวิตกกังวลนะคะ เพราะว่าได้ The Moon นะคะ ทำทั้งๆที่กลัววิตกกังวลมากๆ แต่พยายามหันหลังให้มันอยู่ กับความไม่แน่ใจคลุมเครือ จะเจอผู้รู้คนหนึ่งนะคะ ที่มีประสบการณ์มากกว่าคุณ หรือว่าเป็นคนที่มีวุฒิภาวะมากกว่านะคะ คนคนนี้จะคอยชี้ทางสว่างให้คุณนะคะ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้คุณนะคะ ซึ่งคุณไว้ใจคนคนนี้ได้ เขาผ่าน ผ่านมาก่อน ผ่านประสบการณ์เหล่านี้มาก่อนนะคะ คุณก็จะฟังคนคนนี้มากเลย ซึ่งฟังได้ค่ะ คือคนนี้มาดีนะคะ คุณหันหลังให้กับความเครียด ความวิตกกังวล แล้วคุณก็ลุยเลย สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวของคุณเอง มีเกณฑ์นะคะ ในอนาคตเนี่ย อาจจะทำอะไรเกี่ยวกับการค้าขายนะคะ การค้าขายที่คุณต้องลุยและสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเอง คุณจะต้องใช้อะไรเกี่ยวกับวาทศิลป์ในการทำงานอันเนี้ย บางคนอาจจะทำอะไรเกี่ยวกับที่ดินด้วยนะคะ ซื้อขายที่ดินเป็นนายหน้าที่ดินก็ได้นะคะ หรือว่าค้าขายของนะคะ โดยที่ต้องใช้วาทศิลป์เนี่ย มีเกณฑ์ที่จะได้เงินและประสบความสำเร็จนะคะ รวมถึงการที่คุณทำงานเกี่ยวกับ shipping import export หรือว่าทำงานที่จะต้องเดินทางนะคะ ก็จะได้เงินด้วยเช่นกัน จะต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยทำงานหนักมากๆเลย เหมือนทำงานหนักด้วยตัวของคุณเอง ไม่มีเวลาดูแลตัวเอง แล้วก็ไม่มีเวลาดูแลรักษาสุขภาพนะคะ หันมาดูแลตัวเองด้วย ได้แรงหนุนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คนที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ความช่วยเหลือนะคะ คนที่ทำกรรมดีเอาไว้เยอะๆนะคะ รับรองค่ะมี ความช่วยเหลือจากสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะทำอะไรของเก่าที่คุณเคยแพลนว่าอยากทำ รื้อกลับมาใหม่ก็ได้นะคะรื้อกลับมาแล้วก็ ทำให้มันเกิดรูปเกิดร่างขึ้น มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จจาก งานเก่าๆที่ค้างๆด้วยแล้วก็ให้คุณกล้าที่จะลองผิดลองถูกนะคะเพราะว่าการที่คุณกลัวความล้มเหลวเนี่ย มันทำให้คุณไม่กล้าที่จะเดินหน้าทำอะไรหรือลองอะไรใหม่ๆนะคะเพราะว่าคุณกลัวความผิดพลาดกลัวความล้มเหลวกลัวไม่ประสบความสำเร็จแต่ถ้าคุณไม่เคยได้ลองมันเลยเนี่ย คุณก็จะนั่งสงสัยว่าแล้วถ้าเราทำเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นคือคุณต้องลองลุยเลยนะคะแล้วก็ลองผิดลองถูกค่ะอย่างน้อยถ้ามันพลาดไปหรือ ไม่ประสบความสำเร็จอะคุณยังมีประสบการณ์อยู่ในมือนะคะแล้วคุณก็ลองใหม่ลองใหม่ จนมันต้องมีวันหนึ่งที่มันเป็นวันของคุณนะคะ คุณต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงกล้าที่จะยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง ล้มไปก็ลุกขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณก็จะกลายเป็นคุณคนใหม่ที่แกร่งขึ้นนะคะโอเคนะคะก็หมดแล้วค่ะสำหรับเดือนนี้นะคะไพ่ก็บอกมาเท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ